สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับ หลังจากนะครับที่ผมห่างหายนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นเวลา อ่าสามสี่มื้อนะครับ บ่ได้ลงคลิปพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เนื่องจากนะครับหน้างานนี้นะครับเป็นหน้างาน อ่าชั่วโมงนะครับ ก็เลย บ่ค่อยได้ ถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็บ่ได้ถ่ายเลยนะพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นจะเลิกงานแล้วนะครับก็เลย อ่าถ่ายคลิป ลงพี่น้องได้เบิ่งจักคลิปนะครับ มาเบิ่งนะครับจอนเดียนะครับห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะครับ ของเสียเตยมานะครับ เป็นหน้างานชั่วโมงนะครับ ของงานคู่พี่น้องนะครับนี่นะครับรถผมนะครับติดหางสีนะครับ ส่วนเสียเตยนะครับ ติดหางหกนะครับ เบิ่งนะครับ หาดินเต็มๆพี่น้องนะครับ โอ้ย้อนแสงแรงหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะ จะย่างไปทางบนนะครับ เดี๋ยวมาย้อนแสงนะครับ ฝนมาตกนะพี่น้องไงแห้งนะครับ เดี๋ยวยางมาทางนี้เบิ้งนะครับย้อนแสงบ่พี่น้อง นะครับ นี่ก็เฮ็ดแล้วไปแล้วสองไห้นะครับ เป็นนานเฮ็ดเป็นสี่ไห้นะครับ จากไห้น้อยๆนะครับ เป็นปลาหกพี่น้องนะครับ ปลาไปเป็นสี่ไห้นะครับ มีถนนอยู่กลางนะครับ เออ มุมนี้ได้นะพี่น้องนะครับ ดินแข็งนะครับ แต่ว่าแห้งเทิงนี่เป็นดีไซน์นะครับดิน ดินไม่มีพื้นเลยนะครับแต่ว่าทางล่างนี่ เป็นดินคล้ายๆดินถ้ำนะครับ แข็งแห้งนะครับ เบิ่งจอนเดียนะครับของเสียเตยนะครับลากดิน อาดินเต็มๆนะครับไปนิ่มๆพี่น้องนะครับ ยังแรงคือเก่านะครับ สำหรับเจ้าจอนเดียนะครับอ่าสุดีนะครับ ถึงกลางเวียนนะมันอากาศร้อนแห้งนะก็เลย มวยแนวไทยนะพี่น้องครับ แต่มันหนางานเมานี่ก็ ก็พอไทยได้อยู่นะครับ นี่ก็ย่านเพิ่นว่าให้พี่น้องนะครับ ถึงเป็นงานชั่วโมงแล้วก็ อ่าแดดแห้งนะครับก็เลย บ่ถ่ายนะครับ นี่จะ จบงานมื้อนี้แล้วนะครับ ก็หมดชั่วโมงแล้วนะครับก็เลย อ่าถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ใบมีดใบดันใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ ใหญ่ของผมหลายเติมนะครับ ใหญ่ยาวนะครับ ตัวนี้ยาวเจ็ดฟุตนะครับ สองเมตรสิบพี่น้องนะครับ เป็นงานชั่วโมงชั่วโมงละอ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับสองขั้นกะ คูณสองไปนะครับ เป็น พันสี่นะพี่น้องนะครับ ว่าเหมานะเพิ่นบ่เอานะพี่น้อง จะได้เป็นชั่วโมงก็จัดให้นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ นี่ก็หาโมงกว่าๆแล้วนะครับ แตะเบาๆนะครับก็แรงได้นะครับสำหรับจอห์นเดียร์นะครับ นี่ก็ทำงานไม่ได้แล้วร่วมมื้อนี้นะครับ ปิดชั่วโมงมื้อนี้นะครับปิดชั่วโมงมื้อนี้ก็อยู่ที่ อ่า สิบเก้าชั่วโมงนะครับ คูณสองก็ สามสิบแปดชั่วโมงพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ แต่จบงานน่าจะอยู่ที่ น่าจะสี่หมื่นนิดๆนะครับ แต่ว่า เพราะว่าเหมานะครับ ตอนแรกมาว่าเหมาสี่หมื่นพันเบานะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่างานชั่วโมงน่าจะหมดหลายกว่านะครับ เพราะว่าประมาณ นี่ก็อีก หลายเติมมือนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับให้คุณจะเฮ็ดยากนะครับ มันต่างระดับกันหลายนะพี่น้องนะครับ เบางานเหมาก็ลองเบิ่งนะครับ ใส่หางซีนะปาดเอาทีละ อ่าใบสองใบพี่น้องนะครับ ปาดเบิดเองบ่เขาพี่น้องนะครับ แย่นแห้งนะครับ ให้พี่น้องในเบิ้งจักรอบนะครับ นะม้วนดินดีนะครับพัน อ่า ของนาซานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตพี่น้องในเบิ้งอีก ช่วงใกล้แล้วงานนะครับ